ถ้าให้พูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันคงหนีไม่พ้นสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 ครับ ไวรัส COVID-19 เริ่มมีการระบาดครั้งแรกในเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน เมื่อเดือนธันวาคม ปี สองพันสิบเก้า อาการของโรคที่พบมากสุด คือ ไข้ ไอ และอ่อนเพลีย รวมทั้งมีอาการของระบบทางเดินหายใจร่วมด้วย ไวรัสสามารถแพร่กระจายจากคนสู่คนผ่านทางละอองน้ำมูก น้ำลาย โดยละอองเหล่านี้สามารถแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นได้ผ่านหลายรูปแบบ ทั้งการหายใจรับเข้าไปเมื่อใกล้ชิดกับผู้ป่วย และการสัมผัสตามสิ่งของเครื่องใช้ที่มีการปนเปื้อนละอองของเชื้อ แล้วมีการนำมือนั้นมาสัมผัสบริเวณตา จมูก หรือปาก จากการระบาดของเชื้อไวรัสอาจส่งผลกระทบต่อหลายส่วนได้ สิ่งหนึ่งที่เชื้อจะปนเปื้อนลงไปได้ใกล้ตัวเรามากๆ ก็เป็นอาหารที่เรารับประทานเข้าไปในทุกวัน วันนี้เราจะพาผู้ชมทุกท่านไปดูถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อร้านอาหาร ทางร้านอาหารทั่วไปที่เป็นห้องภายในใช้เครื่องปรับอากาศ ร้านอาหารแบบเปิดโล่ง ร้านสตรีทฟู้ด และพนักงานบริการรับส่งอาหาร รวมทั้งการปรับตัวที่แสดงถึงแนวปฏิบัติที่ดี เพื่อให้สามารถรับมือกับช่วง COVID-19 ได้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยากให้ แนะนำตัวชื่ออายุแล้วก็ตำแหน่งภายในร้านนะคะ
อ๋อตอนนี้พี่ก็เป็นเจ้าของกิจการนะคะชื่อพี่แมวอายุก็หกสิบแล้วค่ะค่ะ
อ๋อค่ะก็อยากรู้ว่ามาตรการในการคัดกรองคนเข้าร้านนี่มีอะไรบ้างคะพอจะอธิบายได้
มีหนึ่งก็เริ่มแรกก็หน้ากากนะคะ สองก็ วัดอุณหภูมิ ก็ในร้านก็พี่จะจัดแบ่งให้อย่างมาคนเดียวก็ให้นั่งอีกโซนหนึ่งนะคะเป็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีฉากกั้น ก็มีนั่งสองที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แล้วแต่ถ้ามาสามคนครอบครัวเดียวกันก็นั่งได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ยังมีไอ้ตัวหน้าตัวกั้นไว้ม่านก็เรียกม่านเปล่าฉากฉาก <chuckles> ค่ะ
แล้วก็เอ่อเรื่องการทำความสะอาดนี่ต้องทำความสะอาดยังไงบ้างคะ
อ๋อตอนเช้าแล้วก็บ่ายแล้วก็เย็นค่ะ พื้นหมายถึงพื้นนะคะส่วนโต๊ะนี้เราก็ประมาณสักพอเช้าก็รอบหนึ่งพอบ่ายลูกค้าออกก็รอบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เพราะช่วงบ่ายมันจะว่างเราก็จะทำความสะอาดตอนนั้น
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
อ่าเราถามนะคะว่าพี่ชื่ออะไรคะ
เอ่อ ชื่อสุกัญญา พฤกษาชาติค่ะ
อายุเท่าไหร่
อายุ สามสิบแปด ค่ะ
มีมีตำแหน่งในร้านเป็นอะไรคะ
ก็ ก็ ช ช่วยกันทำอะค่ะ ส่วนใหญ่ของพี่จะ จะดู ดูเรื่องเนี่ย บริการลูกค้า
อ๋อแล้วทางร้านมีแบบมาตรการยังไงในถ้าสมมติว่ามีแบบให้นั่งทานไหมหรือว่ายังไงอะ
อืม ช่วงนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนั้นไม่ให้นั่งทาน
ค่ะ
คือเราก็ เราก็ protect ตัวเราเองด้วยช่วงนั้นใช่
อ๋อก็คือจะทำที่ร้านแล้วจัดส่งอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่จัดส่งอย่างเดียวใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ อ่า ใน ใน ในระหว่างการจัดส่งเราก็จะ ตัวเราเองก็จะต้องพกเจลแอลกอฮอล์ให้ลูกค้าด้วย ให้เราด้วย อะไรอย่างงี้ ใช่ หรือก็ถ้าเป็นไปได้ก็จะเป็นการสแกนจ่าย จ่ายผ่าน คิว อาร์ Code อะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้น ใช่ค่ะ อืม
ชื่ออะไรอะคะ
แล้วเรือนชัย
อ๋ออายุเท่าไหร่
อายุหกสิบ
ตในร้านนี้ทำตำแหน่งไหน
อ๋อ ก็จะอยู่อยู่หน้าร้านคอยรับออเดอร์จากพวก
รับลูกค้า
อ่ารับลูกค้าอะไรพวกนี้
แล้วมีมาตรการแบบกรองคนเข้าร้านหรือจัดการเว้นระยะห่างยังไงบ้าง
ก็ก็เขาบอกเขาว่าอย่าอย่าให้ชิดกันแต่ว่าคนมันอาจจะไม่ช่วงช่วงโควิดเนี่ยคนมันจะไม่เยอะมันจะไม่มีมาต่อคิวอะไรใกล้กันอะไรไม่มีมีมาปุ๊บคนนึงก็หายไปแล้วก็เดี๋ยวมาอีกคนก็หายไปเงี้ยมันมันมันไม่จำเป็นต้องต้องมีมาตรการอะไรละแต่มาตรการอีกอย่างนึงคือมันเป็นกฎหมายเนาะก็คือไม่ให้เข้ามากินข้างในกลับบ้านอย่างเดียวซื้อกลับบ้านอย่างเดียว
แล้วพอแบบลูกค้าสามารถเข้ามานั่งในร้านได้เงี้ย
อ่า
มีการแบบวัดอุณหภูมิหรือว่ามีแอลกอฮอล์อย่างนี้ให้ไหม
อ๋อมีมีมีแอลกอฮอล์ช่วงนั้นจะมีแอลกอฮอล์ตามโต๊ะอยู่ให้ให้ล้างมือล้างอะไรแต่ว่าวัดอุณหภูมินี่ไม่มีเพราะเราก็ต้องลงทุนซื้อเครื่องเราไม่มี
อ๋อ <laughs> ค่ะก็คือเวลานั่งก็นั่งเป็นโต๊ะอย่างนี้เลย
อ่านั่งเป็นโต๊ะโต๊ะใครโต๊ะมันตอนแรกก็ให้นั่งแค่สองอะไรเงี้ย
อ๋อ
แต่ตอนหลังก็สี่
ตอนหลังเริ่มดีขึ้นเลย
เริ่มดีขึ้น
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครับ
ค่ะ
อ่า
เดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ
ได้ครับ
ทางต้นสังกัดอะค่ะมีแนวทางในการรับมือกับสถานการณ์ช่วงนี้ยังไงบ้าง
ก็หนึ่งใส่แมสนะครับผมสองก็ป้องกันเกี่ยวกับการ
ค่ะ
อ่าใส่ถุงมือบ้างอะไรบ้างเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็ใส่หมวกกันน็อกก็ได้ก็ได้นะครับถ้าไปหาลูกค้าเงี้ยครับจะดีกว่าครับ
อ๋อ ค่ะ เป็นการป้องกันใช่ไหมคะ
ดีกว่าดีกว่าเยอะครับ
อ๋อแล้วก็
ครับ
สำหรับตอนนี้พี่มีแนวทางปฏิบัติส่วนตัวของผู้ส่งอาหารยังไงบ้างคะ
ก็เราต้องดูตัวเองก่อนเนาะ
ค่ะ
ว่าตัวเองป้องกันตัวเองยังไงเนาะ
ค่ะ
ก่อนที่จะหาลูกค้าหนึ่งก็
ค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนข้อแรกอะครับ
ค่ะก็คือตามที่บริษัทเขากำหนดออกมา
ป้องกัน ใช่ที่กำหนดอะไรใช่ครับ
อ๋อ
ครับผมครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวผมส่งให้พี่นะครับขอบคุณครับ
โอเคค่ะ
ค่ะก็สังเกตเห็นว่าหลายๆร้านนะคะก็มีการออกมาตรการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันรวมไปถึงสอดคล้องกับนโยบายที่สคบได้มีการประกาศออกมานะคะนั่นก็คือคู่มือปฏิบัติการตามมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะโดยมาตรการนั้นก็มีทั้งมาตรการหลักและมาตรการเสริมโดยในส่วนของผู้ประกอบการนั้นก็จะมีหลักในการปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ โดยสรุปแล้วหลักของการรับมือสถานการณ์ได้แก่ หนึ่ง มีการเตรียมสถานที่และอุปกรณ์ป้องกันโรค สอง มีการเตรียมความพร้อมในการให้บริการทั้งในแง่ของมาตรการการคัดกรองอาการป่วย และมาตรการในการป้องกันโรค รวมไปถึงมีมาตรการในการทำความสะอาดที่เหมาะสม ทั้งนี้เองสำหรับประชาชนผู้ใช้บริการ ควรปฏิบัติตามคำแนะนำ โดย หนึ่ง มีการเตรียมตัวก่อนเข้าใช้บริการ เช่น เช็คสภาพร่างกาย ว่ามีอาการเจ็บป่วยหรือไม่ สอง ในระหว่างการรับประทานอาหาร ควรปฏิบัติตามหลักสุขอนามัย เช่น ระหว่างนั่งรับประทานอาหาร หากมีการไอหรือจาม ให้ปิดปากและจมูกให้สนิท ความร่วมมืออันเนื่องมาจากผู้ประกอบการและผู้ใช้บริการนะคะ ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นจะทำให้พวกเราสามารถผ่านสถานการณ์นี้ไปด้วยกันอย่างดีที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ